อยู่นะอยู่นะลองประเมินสิ
อ่ะ อ่ะ
สามคนเนี่ยบอสเอาด้วยไหม เอาแบบ boxing ใส่ยูนะเนี่ยดูซิว่ายูยูนะจะละลายใครมั่งอ่ะ
ว่าครับทำไมเราถึงมายืนยืนตรงนี้ครับ
สยามไม่มีแลนด์แล้วอะ
ครับตรง ตรงนี้มันทำให้ผมนึกถึงความหลังครับ
ความหลังว่า
สมัยสูตรเตี๋ยวไงครับ
แล้ว
ตอนแรก
อยากกลับไปอยู่สุดเจียวใช่ไหม
ตอนแรก ทำสูตรเตี๋ยวใหม่อะพี่
ฮะ
รู้แล้วที
เอ้ยไม่ตอนแรกอะตอนเลือกแลนด์นะผมเล่าให้ฟังตอนเลือกแลนด์แรกๆไงครับสูตรเตี๋ยวอะยืนบางนา ตอนเนี้ยตอนตอนที่โค้ดอะยืนบางนาครับพอประเทศเปิดปุ๊บผมมองว่าตรงเนี้ยตอนแรกผับมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่ามันใกล้ผับ
ใช่ผมเลยบอกสาธุว่าเอ้ยสาธุเรามายืนตรงนี้ดีกว่ามันใกล้ผับแล้วว่ามันออกไปฟาร์มอ่ะมันฟาร์มง่ายเพราะตรงนี้มันใกล้ที่หมู
อืม
ก็เลยมายืนตรงนี้ครับ
อืม
แล้วแกงก็ยุบ
แล้วรู้เหตุผลไหมไม่พี่เลือกที่นี่
<laughs> ไม่รู้ครับ
เพราะที่อื่นไม่มี
ที่อื่น
ที่อื่นจะต้องไปโคเขาหมด
ว้าว อ๋อที่อื่นคือแชร์ land
ถูกต้อง
อืม แต่มันก็ดีครับมันประชุมข้างบนก็ประชุมได้ ในสระน้ำก็ประชุมได้
สระว่ายน้ำก็ได้ใช่
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
พี่ว่าสะดวกดีตรงนี้แล้วรถก็เบิกตรงนี้ของก็ซื้อตู้ตรงนี้ได้หมดเลยอ่ะ
ใช่เวลาเรากลับมาจากเลเบลกลับมานี้ว่าตรงนี้ก็ถึงไวสุด
ใช่ ง่ายสุด
ช่วงลงเนี่ย
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้พี่เห็นพี่เนียซ้อมพี่เนียหมุนตัวเข้าอย่างเดียวเลยนะ แย่
เอา ธรรมดาเนาะ
เอ้ย
สิทธิ์สิทธิ์จานเหนือ
ชัวร์ชัวร์
นี่เราใช่ไหม นี่เรา นี่เรา แต่ต้องลงลงให้หนักกว่านี้
บอสได้ลงศึกชิงเจ้ายุทธภพไหมครับ
ไม่ได้ลงว่ะไม่ได้ไปคุยกับสภาเลยอะ
จะเล่นหรือเปล่า จะเล่นหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ไปดูเฉยก็ได้
ไม้กอล์ฟสีทองมันช่าง
อยู่นะลงอะไรอ่ะ
จะตกอยู่ที่ใครว่า
ต้องปาก
โอ้โหขอให้เราเจอกันรอบชิงนะอยู่นะ
ขอให้พี่ตกไปในรอบแรก
ไอ้เธอมึงมึงไหนมึงลองแบบจุบมั่ว
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
boxing นี่
มันต้องบิ้วก่อนนะดิพี่เป็นหนึ่งนะ อยู่นะพี่ยืมตัวแป๊บหนึ่ง
<laughs> บิวด้วยเหรอ บิวด้วยเหรอทำไมทำไมต้องบิวด้วย
สวัสดีครับสวยๆครับชื่ออะไรครับ
ต้องสวัสดีครับก่อนเนาะ
ไม่มีชื่อ
ไหนลองแบบ
น่ารัก จุบมั่ว
เฮ้ยเอางี้เอางี้ อยู่นะอยู่นะลองประเมินสิ
อ่ะ อ่ะ
สามคนเนี่ยบอสเอาด้วยไหม เอาแบบ boxing ใส่ยูนะเนี่ยดูซิว่ายูยูนะจะละลายใครมั่งอ่ะ เริ่มจากบอสก่อนเลย
อยู่นะ
โอ้โห
<laughs> ใจที่หูสับ
อ่ะ อันนี้จะดูแบบเป็นลุคมาเฟียนิดนึงจะแบบจิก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 แบบลุคมาเฟียผู้ใหญ่
โอเค
อ่ะต่อ
ต่อไปใครอ่ะ
ผมก็ได้ผมได้
เธอมึงอ่ะอ่ะ
อยู่นะครับจุบมั่ว
เจ๊จี้สับ
อันนี้อันนี้จิกดีแหละมันจะแบบว่า feel แบบวัยรุ่น boxing boxing นิดนึง
ธรรมดาอยู่แล้วน้อง
อ่ะต่อไป
เจ็ดเค กูทำไม่เป็นวะเขินวะ
<laughs>
<laughs>
โนเนียมันดีเหรอ
เอ้ยยังไงนะต้องพูดว่าไงนะยูนะชุบมั่วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่ใช่
ยูนะอืม
อันนี้ soft สุด
สอบสุด
มันดูมันดูแบบว่า inner ไม่ผ่าน
อ่าฮะ
อืม
inner แรงสุดหนูให้คนตรงกลาง
มันไม่ได้มี inner ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
มันเวลาการที่เราจะทำ boxing คือเราต้องทำไงวะ
พี่ต้องมีพี่
ต้องแบบใกล้ไมค์อะ
พี่ต้องบิ้วก่อนพี่ต้องบิ้วก่อนไม่พี่ต้องบิ้วแบบพี่ต้องทำมาจากใจอ่ะ
หรือว่า ต้องต้องต้องทำเสียงว่า อยู่นะ มันไม่ได้อ่ะ
ต้องแบบ
สวัสดีครับอืม
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ
สุภาพขนลุก
ขอยัง
ทำเสียง
อ่ะไม่เอาแล้วขนลุก
ต้องแบบ ขออนุญาตถามนะครับสวยๆมีหวานใจยัง
เสียงเรา
เมาเหล้าเหรอมึงอ่ะเมาเหล้าเหรอ
อ่ะใช่ใช่ใช่เหมือน feel คนเมาอ่ะ
ฮะ มึงเหมือนคนเมาเลยอ่ะ
ใช่พี่เอาเอาอย่างนี้จริงๆเป็นอย่างนี้จริงบอส
บอส บอส
ฮะว่าไง
มีคนอยากได้ยินพี่ boxing ใหม่ขออีกรอบหนึ่งแบบชัด
ไม่
ๆโอเคชัดนะไม่อะไรวะ
boxing เมื่อมีซับเท่านั้น กูระปวดกระบาลกับแชทที่แบบที่อาถรรพ์แก๊งนั้นก็ยุบแก๊งนี้ก็ยุบเอาจริงๆนะถ้ากูจะยุบแก๊งอ่ะอยู่ตรงไหนกูก็ยุบได้นะ
แม่
ไม่ต้องโรงแรมนี้หรอก
ก็จริงครับก็จริง
จะไปยืนตรงไหนวะที่อื่นมันก็ไม่มีแล้วก็ต้องไปแชร์คนอื่นหมดอ่ะใช่ไหม
ครับ
เออ
แลนด์อื่น
ยืนตรง
ไม่สะดวกแล้วไอแลนด์ใหม่ก็ไม่สะดวกครับ
พี่ไปดูมาแล้วรัชดาอย่างไกลเลย
ไกลครับ เราเป็นสิงห์ท่าเรือไหมล่ะครับ
พี่ พี่ คนที่ขอพี่ อยากได้ยินเสียงพี่ boxing แต่เขาจะไป sub นะ
ชื่ออะไรพี่รอเลย
ไอรีนย่า
ไอรินยาอ่ะโอเคกูจะรอเลย มาไหม
แม่
ว่าไงแม่
แย่แค่ ไม่ทำงานเหรอ
วันเสาร์
วันเสาร์
อ๋อ
ไม่อยากทำงานอะไรอ่ะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เอ่อไอทีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเลยพี่
เย้ไอทีเลยเหรอ
ไอที เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับว่า
support ไหม support
อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ นี่
ทำยังไง
ตอบลูก
จริงจัง
ตอบลูกค้าอย่างเงี้ยเหรอ
ให้เธอมารัก อ่ะ
ทำไงให้เดินมาละ
แบบตอบลูกค้าอย่างเงี้ยปะ
ดูแล
ไม่ไม่ใช่ตอบลูกค้าคอยดูพวกอุปกรณ์ไอทีอะไรในบริษัท
ดูแลระบบ อ่า อ๋อไอรินย่าคือไอรินเหรอ
ใช่พี่
แฟนโนเนียนะใช่ไหม
ครับ
แย่ครับเต็มปากเลยอย่า อย่า ไอ
อ้าวทำไม
แชทแค่พี่
กูเกลียดเสียงไอ้เธอ
อย่า
พี่ก็หล่อ
ทำไมได้ชอบ
ยาพี่พี่ก็หล่อเกิน
กูเกลียดเสียงไอ้เธอไอ้ไหวอย่า
ไอจังหวะเยสของไอเธอร์แม่งคือเออแม่งคือ
ทำไม่ได้อ่ะ
boxing แบบแบบวัยรุ่น boxing จริงๆอ่ะ
เออ
อย่า
อย่า
ไหนไหนไอ้ไอ้ดีแลนด์มานี่ดิไอ้ดีแลนด์กับไอ้เธอนี่มันน่าจะแบบโทนไมค์คล้ายๆกันนะ
อืมแต่มันคนละ
ไหนลองใกล้ไมค์ดิ
feel นะพี่
ไหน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 ไอ้เธอไอ้ไอ้เธอลองก่อน
ผมไม่เหมือนกันนะ
อะไรพี่พูดอะไรครับ
เฮ้ยผมพูดเหมือนเธอใช่ไหม
boxing อะ boxing อืมแยดอะ
ดีแลนก่อนดีแลนก่อน
เอาต้องตามเธอสิเธอต้องพูดก่อน
อย่า
โอ้โหเชี่ย โอ้โห
จะจี้หูสัตว์เลยเนี่ย
ยากจังอ่ะ
เฮียเธอแม่งใช่แบบใช่อ่ะคีเคอลมเลิมเฮียแม่งใช่
ยากจังอ่ะ เออ
มัน
ทำได้
หมดเลย
ไม่พี่มันไปบัฟอยู่
ไงวะ
มันเลยรู้ไง
อ๋อ
มันไปใส่แหลกกับไอ้ที่อื่นมามันก็เลยแบบ
พี่เอาจริงไม่ได้หรอ
ไอ้เชื่อกูรู้นะไอ้สัส แม่งบูสมัยแตกเลย
ทำได้ไงวะ
สวัสดีครับสวยๆก็ได้อะไอเธอลองดิ
สวัสดีครับสุดสวย
เอาแบบ
โอ้โห
โอ้ย
เสียงหื่น
บายแต่
มัน
ไหนอะเสียงซ่องหื่นไหนอะ
ว่า
เออมันลากเสียงแบบการลากกันเลยโอ้โหสุดยอดว่ะ
อันไหนลองไหนลองดีแลนด์ดิ
<coughs>
นุ่มนวล
เอาแบบผมหรือแบบเธอ
เออเออแบบมึงอะแบบมึง
สวัสดีครับสุดสวยสวัสดีครับสุดสวยสวัสดีครับสุดสวย
ว้าว
เชีย
เดี๋ยวก็ได้อยู
อัน่นี้ครับผม
ได้ได้เลย
ได้อยู่ ไม่เอกอะไม่เอกโชว์ปะ
สวัสดีครับสวัสดี
แปลกๆว่ะ บอสอะได้ไหม
ไม่อย่าเพิ่งตื่นไม่อย่าเพิ่งตื่น
บอสทำได้ไหม ใกล้ใบมันทำยังไงวะ กูเห็นเขาพูดกันจัง
คือผมก็ไม่รู้นะแต่ผมอ่ะมีแต่คนบอกว่าผมมา boxing ไว้พี่แต่คือผมเสียงปกติผมเป็นอย่างนี้ไง
เสียงมันทุ้ม
เออเสียงผมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเขาก็เลยว่าผมอะ boxing
เสียงแบบนุ่มนวล ไม่น่าเลย อยู่นะชอบนักชอบหนา
อืม ไม่นะมันชอบอะไร
อุ้ยพูดอีกแล้วอย่าพูดอีกแล้วเนี่ยตบปากตัวเองแบบนี้เลยนะ
คิดถึงน้องฟ้าไหมพี่นุ่นเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
อะไรนะ
น้องฟงน้องฟ้านวลเนียมาดินี่
ไปพูดมาพูดมาหมดเลย
นวลเนียบาดินี
มันมันคืออดีตหรือเปล่า
อ๋อเออใช่
นวลเนียมาดินี่ที่ตายหน้าโรงพยาบาลบ่อยๆอ่ะ
โนเนียเคยกิ๊กกักกับยูนะนี่หว่าใช่ไหม
ตอนนั้นโอ้โหนั้นมันทดตั้งแต่
ชาโนเนีย
ชอบ
สมัย
บาดินี
พี่
ตีหิ้ว
่
ต้องให้เอาจริงใช่ไหม พูดดีไม่ฟังใช่ไหม เห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหม ต้องให้ใช้มันใช่ไหม ที่จริงไม่อยากจะร้าย ไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง